เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะนอนหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวนะ ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือนะให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเนี่ย มันตึงหรือว่ามันเกร็งนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคน สัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก นะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ เราจะต้อง นำใจมาหยุด นิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณ กลางท้องของเรา ในระดับที่ เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับไปกังวลจนเกินไป ว่า เราจะนำใจกลับมาหยุดนิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7พอดีเป๊ะไหม เอาแค่ว่าให้รู้จัก ว่าศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ของการมาเกิด เป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติโดยเฉพาะชาตินี้เนี่ย เพราะว่า นอกจากจะเป็นที่เกิด ที่ตายของเราแล้วนะ ยังเป็นที่หลับที่ตื่น และเป็นตำแหน่งเดียวกัน กับตำแหน่งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน จะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เมื่อท่าน เบื่อหน่ายชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารแล้วเนี่ย ท่านก็คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ท่านก็จะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แล้วก็นำใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ที่เดียว ใจท่านจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตสาวก ใจท่านหยุดนิ่งตรงนี้ ตรงฐานที่7ตรงนี้อย่างเดียว พอถูกส่วนใจก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เหมือนหล่น ลงไป จากที่สูง ไปสู่ที่โล่งกว้าง ที่ไม่มีขอบเขต แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้ว เพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ และแต่กำลังบารมี ที่แต่ละองค์ไม่เท่ากัน จะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้าง ใส เหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเงาหน้าบ้าง ใส เหมือนกับเพชรบ้าง หรือยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ สว่างเหมือน ดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ คือดูแล้วสบายตา พาสบายใจ ไม่แสบตาไม่จ้าตา ไม่เคืองตาเหมือนเรามองดูดวงอาทิตย์นะจ๊ะ จะเป็นดวงใสๆกลม รอบตัว นี่คือธรรมดวงแรก หรือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ประดุจปากประตูพระนิพพาน ที่จะนำไปสู่อายตนะนิพพาน ดวงธรรมดวงแรกนี้เนี่ยหรือดวงปฐมมรรคนี้ จะมาพร้อมกับความสุข ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจ ที่เกลี้ยงเกลา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ที่จะรู้สึกว่ามีความบริสุทธิ์ ความสุขความบริสุทธิ์นี้ มาพร้อมกับดวงธรรม ดวงแรกนี้นะจ๊ะ ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เมื่อธรรมดวงแรกเกิดขึ้นแล้ว ใจท่านก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยเลย ก็จะเห็นธรรมในธรรม จนกระทั่งเห็นกายในกาย แล้วก็เข้าไปถึงกายของพระตถาคตเจ้า คือกายธรรม จะมีลักษณะ คล้ายๆกับองค์พระพุทธรูปที่เรา เคยเห็น ต่างแต่ว่าสวยงามกว่ามาก เพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ อยู่ในอริยบทสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา มีเกศเป็นดอกบัวตูม ไม่ใหญ่ไม่เล็ก คล้ายๆดอกบัวสัตบงกช แต่ก็สวยงามมาก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ที่สูงนูน ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษ บนพระเศียรที่เรียงรายโดยเส้นพระศกหรือเส้นผม ที่ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ กายนี้ สวยงามมาก งามไม่มีทิฏฐิ ใส บริสุทธิ์ ยิ่งกว่าความใสใดๆในโลก ที่พอจะเทียบได้คือ รัตนะ หรือ พวกเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆจึงเรียกกายในว่าพุทธรัตนะ คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอด ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นต้น โดยธรรมจักขุ คือดวงตา ที่เห็นแตกต่างจาก ตามนุษย์ ตาทิพย์ ตารูปพรหมหรือตารูปพรหม คือเห็นได้รอบตัวทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและในอนาคต โดยไม่มีอะไรกำบัง ธรรมจักขุของ พระธรรมกายได้ กายที่ใส เป็นแก้วเป็นเพชรอย่างนี้เนี่ย เห็นถึงไหน ท่านก็จะรู้แจ้งถึงนั่นเพราะมีญาณทัศนะ เห็นแจ้งก็รู้แจ้งก็จะมาพร้อมๆกัน กายนี้แหละเป็นกายที่สำคัญ ที่ทำให้วิชาทั้งสามบังเกิดขึ้น คือ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติ หนหลัง ของตัวท่านได้ รู้ว่าก่อน ที่เราจะมาเกิดนี้เรามาจากไหน เห็นไปตามลำดับ เห็นแจ้งพร้อมกับรู้แจ้ง ในเรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเอง ใน วัฏสงสาร บางครั้งก็ เกิดในสุคติภพ เมื่อตอนเป็นมนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ได้สั่งสมบุญบารมี ก็ไปเกิดในสุคติ บางชาติ ประมาทในการดำเนินชีวิต ทำแต่บาปอกุศลกรรม ก็พลัดไปเกิดในอบาย เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเอง ในบุพเพนิวาสานุสติญาณ จากธรรมจักขุของพระธรรมกายและญาณทัศนะ ที่เป็นเครื่องรู้แจ้งของพระธรรมกาย แล้วก็ยังได้ เข้าถึง วิชาที่สองจุตูปปาตญาณ ก็นอกจากเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของตัวเองแล้วเนี่ย ก็ยังเห็นการเวียนว่ายตายเกิด ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในภพทั้งสาม ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับของตัวเอง ที่เมื่อประมาทในการดำเนินชีวิต ก็ไปอบาย เมื่อไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็ไปสู่สุคติ เพราะว่าสรรพ ชีวิตทุกๆชีวิตยังตกอยู่ในภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ และก็มีภพภูมิรองรับ ทั้งภูมิของอบาย นรก มหานรกอุสธนรก ยมโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ ทิพย์พรหมโลกพรหม วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ ทำให้เกิดความสลดใจ เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด ก็คิดที่จะหลุดจะ พ้นจากภพทั้งสาม เพราะชีวิตในสังสารวัฏไม่ปลอดภัยดังกล่าว ใจของท่านก็จะนิ่ง ดิ่งอย่างเดียว โดยไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ก็เข้าถึงวิชาที่สามคืออาสวัคยญาณ กลั่น จิตกลั่นใจกลั่นธาตุกลั่นธรรมเห็นจำคิดรู้เนี่ย ให้สะอาดบริสุทธิ์ จนหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เข้าถึงกายธรรม อรหัตผล กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า วิชาทั้งสามนี้เกิดขึ้นเมื่อได้บรรลุกายธรรม ที่มีอยู่ใน กายของทุกๆคนในร่างกายของมนุษย์ทุกคน รวมทั้งผู้รู้เก่าแก่ดั้งเดิมคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังกล่าวนั้น เพราะฉะนั้นคำตรัสที่พระองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระตถาคตเจ้า ก็คือวันใดที่ใจเรากลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถูกส่วนแล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เห็นธรรมดวงแรกดังกล่าวเป็นดวงใสๆ ไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระตถาคตเจ้าพระธรรมกายดังกล่าวนั่นแหละ ซึ่งมีตั้งแต่กายธรรมโคตรภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีและก็กายธรรมพระอรหันต์ ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ต่างแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รู้ หรือรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปแสวงหาความรู้อย่างไร ชีวิตจึงเลื่อนลอยสเปะสปะ เหมือนกองสวะที่ลอยไปตามน้ำ จึงมีแต่ความทุกข์ทรมานของชีวิต เพราะฉะนั้นลูกอุบาสิกาแก้ว ทุกๆคนผู้มีบุญ จะต้องใช้วันเวลาที่มีจำกัด ในช่วงที่ เราได้ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง วิ่งเข้าวัดมาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนี้ แสวงหา ธรรมะภายในให้ได้ ให้เขาถึงดวงธรรมภายใน ให้เขาถึงพระธรรมกายในตัว จึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทในการเดินเมืองชีวิต สมกับเป็นผู้มีบุญ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนออ่อน ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม จนมีประสบการณ์ภายในนี่แหละ ดังนั้น เราจะต้องทำใจนะให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แต่การนำใจเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้เป็นที่ยึด ที่เกาะของใจเรานะจ๊ะ เรานึกถึง ของใสๆ จะเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ ที่กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว เป็นดวงใสๆ โดยนึกอย่างเบาๆสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ไม่เพ่งไม่จ้อง แค่ค่อยๆประคองใจ ค่อยๆนึกไปอย่างเบาๆ สบายๆ นึกถึง ดวงใสๆ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ เท่าที่ ใจเราชอบ แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ นึกอย่างสบายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่เราเคยเห็น เช่นเราเคยเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สักแต่ว่า ดู สักแต่ว่าเห็น ให้ทำ อาการคล้ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ อย่าไปเพ่ง อย่าไปจ้อง อย่าไปตั้งใจเกินไป ต้องค่อยๆนึกอย่างนั้น อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก โดยให้เสียงของคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ประหนึ่งว่า เสียงนี้ มาจากอายตนะนิพพาน แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งของผู้ที่มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ มากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆผ่านกลางกายของเรา กลั่น บริกรรมนิมิต ที่เรานึกอย่างนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ เป็นดวงใสๆ ประคองใจโดยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง เราก็จะต้องตรึกนึกถึงดวงใส ใจ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ อยู่ที่กลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ค่อยๆประคับประคองใจกันไปนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใส เย็นสบาย เหมาะสมต่อลูกทุกคนผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้กันค่าอย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจประคับประคองใจกันไปให้หยุดนิ่ง ขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ